คันนี้นะคะวิ่งไปแค่หมื่นกว่าโลเท่านั้นนะคะ มีออปชันนะคะที่พวงมาลัยเป็น multifunction นะคะ รับสายวางสายตรงนี้นะคะ ปรับเสียงขึ้นเสียงลงนะคะ แล้วก็เดี๋ยวให้ดูไมล์กัน เบาะพรมนะคะ สลับผ้าลายสีน้ำเงินนะคะ แล้วก็เป็นเทาดำแบบนี้ค่ะ เพดานสีดำพร้อมไฟกลางเก๋งนะคะ รุ่นนี้นะคะก็เป็นรถ ห้า ประตูสีดำสวยๆเลยนะ นี่ค่ะไปเปิดท้ายให้ดูกันนะคะ คันนี้นะคะภายในด้านหลังนะคะ ก็จะมีพื้นที่ห้องสัมภาระนะคะ เบาะสามารถพับแยกลงไปได้นะคะ ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะอยู่กับพลอยอีกแล้วนะคะ อยู่กันที่รถแถวแรกหน้าร้านเลยนะจ๊ะ นี่เลยนะคะ อยู่กันที่ พี เอส Auto บ้านสวนสำนักงานใหญ่ทุกคนนะคะ มีใครตามหารถมือสองรถคุณภาพดีๆนะจ๊ะ ยังไม่รู้จะไปที่ไหนดีนะ นี่วันนี้ค่ะ เดี๋ยวขอพาดูรถนะคะ ค่าย Toyota Yaris Entry เครื่อง พันสองร้อย นะคะ รถ ห้า ประตู รถปี สองพันยี่สิบสอง ไม่น้อยนะ คันนี้วิ่งไปแค่หมื่นกว่าโลเท่านั้นนะคะ สำหรับใครที่มีรายได้นะคะ ที่ หมื่นห้าพัน บาทขึ้นไปนะจ๊ะ มาเลยเตรียมเอกสารมาได้เลยนะคะ ออกคันนี้ได้สบายเลยนะคะปะดูกันรอบๆคันดีกว่านะ มาดูเลยนะคะ คันนี้ก็เป็นเจ้า Yaris นะคะ Entry เครื่อง หนึ่งพันสองร้อย ซีซี นะคะ กระจังหน้าโฉมใหม่ปี สองพันยี่สิบสอง นะจ๊ะ โอ้โห ล้ำมากทุกคนดูสิ สวยมากนะคะ กระจังหน้าของเขานะ ด้านข้างนะคะ ยังมีล้อเดิมศูนย์อยู่นะ พร้อมยางเอโคเปียนะคะ Bridgestone นั่นเองนะคะ ด้านข้างก็เป็นกระจกปรับไฟฟ้านะคะ มือจับสีเดียวกับตัวรถค่ะ มาดูกันที่มุมด้านหลังค่ะ รุ่นนี้นะคะก็เป็นรถ ห้า ประตูสีดำสวยๆเลยนะ นี่ค่ะ ไปเปิดท้ายให้ดูกันนะคะ คันนี้นะคะภายในด้านหลังนะคะ ก็จะมีพื้นที่ห้องสัมภาระนะคะ เบาะสามารถพับแยกลงไปได้นะคะ อันนี้พับแยกไม่ได้ทุกคนนะคะ พับราบไปได้นะคะ พอจะพูดแบบนั้นเนาะ ขออภัยด้วยค่ะ นี่ค่ะ เรามีตัวน็อตเดิมๆนะคะ เม็ดอาร์คเดิมนะคะ ตะเข็บเดิมของรถปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ย ถ้าเพื่อนๆยังไม่เคยเห็นนะคะ ให้ดูว่าหน้าตาเขาเป็นแบบนี้นะคะ มุมด้านหลังนะคะ ก็จะเป็นรถโปร่งๆสวยๆเลยนะคะ ทุกคนนี่นะคะ ปะเดี๋ยวไปดูด้านในกันค่ะ สำหรับด้านในนะคะของคันนี้นะคะ ห้องสัมภาระของเขานะคะ ก็จะเป็นเบาะ เบาะพรมนะคะ สลับผ้าลายสีน้ำเงินนะคะ แล้วก็เป็นเทาดำแบบนี้ค่ะ เพดานสีดำพร้อมไฟกลางเก๋งนะคะ นี่ค่ะ คันนี้นะคะให้ดูกันนะ มีออปชันนะคะที่พวงมาลัยเป็น multifunction นะคะ รับสายวางสายตรงนี้นะคะ ปรับเสียงขึ้นเสียงลงนะคะ แล้วก็เดี๋ยวให้ดูไมล์กัน นี่ คันนี้นะคะวิ่งไปแค่หมื่นกว่าโลเท่านั้นนะคะ ตรงกลางค่ะสามารถเสียบแผ่น ซี ดี นะคะ เชื่อมต่อ เอ ยู เอ็กซ์ ยู เอส บี ได้นะคะ ตรงนี้เลยนะคะ เพียงแค่ผลักเข้าไปแบบนี้ง่ายๆเลยนะคะ มีช่องแอร์ตรงกลางนะคะ ปรับแอร์ได้ที่ สาม ช่องนี้ง่ายๆเลยค่ะ ที่วางแก้ว สอง ตำแหน่งนะคะ เป็นเกียร์ออโต้แบบนี้เลยนะคะ power outlet อยู่ตรงนี้อีกหนึ่งตำแหน่งนะคะ ตรงนี้วางโทรศัพท์ได้นะ วางตะแคงข้างได้นะคะ ที่พักแขนนะคะ มีเก๊ะใส่ของด้านล่างด้วยนะจ๊ะ นี่ค่ะ คันนี้นะคะก็จะมีเก๊ะใส่ของอีกหนึ่งตำแหน่งตรงนี้เลยนะคะ ด้านบนนะคะ ไฟเปิดได้ซ้ายและขวาแบบนี้เลยนะคะ ม่านบังแดดนะคะทำแบบแข็งแรงทนทานมาให้แบบนี้เลยนะคะ และนี่ก็เป็นรถอีกหนึ่งคันนะคะ Yaris Entry เครื่อง พันสองร้อย เกียร์ออโต้ปี สองพันยี่สิบสอง ไมล์น้อยวิ่งไปแค่หมื่นกว่าโล ใครอยากได้รถใหม่นะคะ ที่ไม่ต้องใช้เงินสักบาทนะคะ ใช้เงินเพียงจองเพียง หนึ่งพัน บาทนะคะ วันรับรถนะคะ เรามีโปรโมชั่นให้อีก หมื่น บาทด้วยนะคะสำหรับใครที่อยากออกรถเตรียมเอกสารเลยนะคะ เรามีบริการเซ็นไฟแนนซ์ถึงที่ส่งรถฟรีให้ทั่วไทยนะคะ ไม่อยากออกจากบ้าน ไม่อยากออกไปไกลนะคะ ดูรถที่นี่ได้นะคะ subscribe ไว้กดกระดิ่งไว้นะคะ อยู่เป็นเพื่อนกับพลอยตรงนี้เลยนะจ๊ะ อยู่คนเดียวเหงานะทุกคนนะคะ เข้ามาแล้วคอมเมนต์บอกได้อยากดูคันไหนเพิ่มเติม อยากให้พลอยรีวิวแบบไหนบอกได้เลยนะจ๊ะยินดีนะคะ ยังไงฝากกันไว้ด้วยกับ พี เอส Auto ค่ะ เรายินดีให้ ทุกคนได้ออกรถกันง่ายๆ หารถคุณภาพพรีเมียมมาให้นะคะ วางใจกับที่นี่ได้เลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้พลอยด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ